มีใครไม่ได้รับชุดไหมแปดแปดหนึ่งได้หรือยัง ได้รับทุกคนแล้วใช่ไหม อาจารย์ไป พาพวกเขาไปเปลี่ยนชุดที่อุโมงค์ห้องน้ำที่อุโมงค์
เดินตามมาค่ะ
โอ้ยปวดหัวเลย รู้สึกหิวข้าวสิ โอ้ยเอเวอร์
แยกกันไปเปลี่ยนได้เลย เสร็จแล้วมารวมกันอยู่ข้างหน้า
อืม เป็นไงบ้าง โอ้โหย เป็นชุดที่ แปลกตาแปลกใจ อืม
คุณไปคะทำไมถึงเป็นชุดแบบนี้ล่ะ อืม
เป็นชุดเตรียมก่อนเข้ารับการฟื้นฟูนะ
โอเค โอเค
คุณไปคะ หนูทำสมุดตกข้างใน มีใครได้เก็บไปมั้ยคะ
ไม่ได้อยู่ที่ฉันนะเดี๋ยวลองถามเพื่อนเธออีกทีหนึ่ง อ่าคุณเด็กให้เด็กเข้าแถวกันเป็นบ้านไหม
ไม่ต้อง
บ้าน
แล้วเดินกันเป็นกลุ่มเลย ไม่ต้องสงสัยทำไมชุดถึงเป็นแบบนี้ เพื่อง่ายต่อการที่อยู่ ในการฟื้นฟูอะถ้ามากันครบแล้วก็ รีบยืนกันให้เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่นั่นนะ
ไหน อืม
ได้
หรือว่า
ยืนให้มันเป็นระเบียบระเบียบหน่อย
จะมาในหนังสือ
รู้สึกไม่ชอบชุดแบบนี้เลย
มันครบแล้วหรือเปล่า เหลืออีกสองคน
ค่ะแปดแปดหนึ่งหรือเปล่าคะ
ยังมีใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ทำไมนายไม่ออกมาจากห้องน้ำที รอเพื่อนของผู้นายก่อน อยู่ไหนอะ เช็คจำนวนสมาชิก ดูเพื่อนตัวเองด้วย หัวหน้ากลุ่มของห้องก็ดูเพื่อนคนในกลุ่มด้วย
คนมันเข้าแถวกันผิดกลุ่มปะวะ
ฉันก็ว่าใช่นะ ทีมห้องฉันเป็นคนน้อยสุดไม่ใช่เหรอ
มันเข้าไปไหนอ่ะ
แองเกอร์อาจจะยังไม่เสร็จก็ได้ค่ะยังไม่เห็นเลย
ไปก็คงใส่ชุดนอนมั้งเพราะว่านางตัวเล็ก
ไม่กี่คนแล้วนะ
หน้าห้องเช็คด้วยว่ามีใครขาดหรือเปล่า กลุ่มที่หนึ่งเอ่อกลุ่มที่หนึ่งครบหรือเปล่า กลุ่มห้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครบครับเก้าคน
ครบแล้ว
กลุ่มที่สองล่ะ
ครบครับ เก้าคน
กลุ่มที่สาม
ครบค่ะ
ตามฉันมา คุณป่ายฝากดูท้ายแถวด้วย
การฟื้นฟูร่างกาย แค่นี้ก็ตื่นเต้นนะคะ
ตามฉันมาจนกว่าจะเจอเหลืองดำ
หมาป่าในไวหรือเปล่า
ค่อนข้างชอบขึ้นลิฟต์ คุณเด็กไปไหนแล้ว หรือว่าคุณเด็กยังไม่ถึง
ถ้าเจอเหลืองดำแล้วหยุดนะ อาหยุดก่อน ยืนกันเป็นกลุ่มห้องเหมือนเดิม เพื่อเช็คจำนวนสมาชิก กลุ่มไหนไม่ครบได้ซวยแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แองเกอร์หายไปไหน
อืมฉันไม่เห็นตั้งแต่ตอนเดินมา
อย่าว่านะอย่าบอกนะว่าตัวไปติดอยู่ตรงไหนเนี่ย
หมาป่าหาย
นี่หมาป่าหายไปไหนน่ะ
หมาป่าหายไปไหน
ศูนย์หก
นั่นสิ เจ้าหมาหาย
ศูนย์หกศูนย์หก
นี่อะไรเนี่ย
วอถึงคุณไป
อย่าบอกนะตัว
มีเด็กนักเรียนอยู่ข้างล่าง
พ่อเนี่ย
มีเอ่อแปดแปดหนึ่งหน้ามืดอยู่ข้างล่างค่ะส่วนหมาป่าคาดว่าน่าจะน่าจะกำลังขึ้นไป
รับทราบ
รู้สึกใส่ชุดแบบนี้แล้วใจมันสั่นแปลก
อึดอัดใช่ไหม
ไปก็ถ้าเธอฟื้น ฟื้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
มาแล้ว นั่นไง
กลุ่มหนึ่งครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
กลุ่มสอง
ครบแล้วค่ะ
กลุ่มสาม
ครับ
กลุ่มสามแองเกิลกำลังขึ้นมาค่ะ
โอเค
ขึ้นมาแล้วรีบต่อแถว เอาล่ะ รอฉันขึ้นไปจนกว่าฉันจะเรียกขึ้นไป อย่าเพิ่งขึ้นไป โอเคไหม
ทราบค่ะ
ครับ
รับทราบค่ะ
ทราบค่ะ
รับทราบครับ
ขึ้นมาได้
โอ้ โอ้
เอาล่ะ ต่อแถวเป็นกลุ่มเหมือนเดิม ข้างหน้าฉัน แจ็ครอสักครู่นะ ขึ้นมาครบกันแล้วใช่ไหม
ทำไมรู้สึกน้องอ้วนจัง ไอชีวิตหนูโคตรอ้วนเลย ตัวตันตัน
ครบแล้วครับ
ตามฉันมาอีกขั้น ระวังตกกันด้วย ยืนรอเพื่อนก่อน
อืมฉันลอย
ขึ้นมาครบหรือยัง
อ่า
ข้างหลังมันมั่วจนนับ คนในกลุ่มตัวเองไม่ได้เลยครับ
น่าจะครบแล้ว
ยืนให้ตรงแถวได้ไหม
ไปข้างล่างมีคนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีค่ะครบแล้ว
แจ็คจะพูดอะไรหรือเปล่า
เปล่า
เอาล่ะ ค่อยๆเดินเข้ามาทีละคน
อะไรเนี่ย มัน
ลงมาชั้นล่าง
เป็น
นี่มันอะไรวะเนี่ย
ไอเย็น
เอ
ๆเอ๊ะ
คืออะไรอ่ะ
แทงน้ำเหรอ
มันเป็นตู้
อะไรกันวะเนี่ย
เป็นตู้มันเป็นตู้สำหรับการฟื้นฟูไม่ต้องตกใจ ข้างในไม่ใช่น้ำจะเป็นสารแพลตินัมโอเคไหม
สารแพล
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเป็นสารคล้ายๆน้ำแหละ
ตินัม
แล้วเราสามารถหายใจในนั้นได้เหรอ
มันไม่ใช่น้ำเข้ามาแล้วฝากคุณไป ออกไปปิดประตูหน่อย
ตั้งแต่เกิดมาไม่
ฉันขอพวกนายประจำแต่ละตู้ หากว่าไม่พอให้มายืนตรงจุดนี้
ให้เลือกได้เลยเหรอครับ
ใช่ตู้ละคน
อยู่ตู้นี้
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยฮะ
ตื่นเต้น
ว่า
ฮะ
แปลกดีแฮะ
มันโหโคตรเวอร์เลย
ชักจะ
คุณกระต่าย
เข้าได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเปลี่ยนตู้ให้
หนึ่งศูนย์ฮะ ไม่อะเธอเอาตู้ไหนก็เอาไป ฉันหาตู้ที่ฉันควรจะอยู่
เข้าไปแล้วยืนตรงกลาง
ไม่ใครอยากอยู่ตู้ข้างฉันไหมนะ
ไม่อะไรกดตีน
โหอยู่คนเดียวจะเหงา
มันเจ็บ
เอา
อยู่ไหนอะอยู่ไหนคนถามอยู่ไหนอะ
เขาคุณแจ็คเขาเข้าไปด้านในได้ไหมคะ
เข้าได้เลย
ได้
หาแล้ว
ถ้าเข้าเองได้ก็เข้าเลย
ช่วยด้วย
แนะนำให้อยู่ตรงกลางอย่าลงมาอยู่ในหลุมเข้าใจไหม
โอ้ยสม
คือว่าโดน
มันอาจจะเจ็บนิดนึงนะหยอกเล่นน่ะ
ออกมาอยู่ตรงกลางไอ้ผู้หญิงหัวสีน้ำเงินได้ยินใช่ไหม
คะ
อ้า
เอ้ยกูไม่เห็นลืม
ฮะ
เดี๋ยวฉันเปิดให้นะ นายขึ้นนายเข้านายเข้าประตูให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งเปิด ขึ้นไปให้ขึ้นไปให้ได้ก่อน
ขึ้นฉันมา กดขึ้นมา กดขึ้นฉันมา
อ่า อาจารย์คะดูเหมือนกับว่าหนูตกหลุมนะคะ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวที่นี่
เออ
ปลอดภัย
ตกหลุมขึ้นยากนะคะเนี่ย
หายใจสะดวกมากเลยฮะ
อืมสดชื่น
โอ้
ดูแปลกชะมัดเลย
รอสักครู่ที่ไม้นี่ดื้อจริงๆบอกว่าอย่าลง
ให้เดินลงมาในหลุมนะ
ศูนย์ศูนย์หกกดกดขึ้นฉันมา
นายรอฉันแป๊บหนึ่ง กดย่อเอาไว้ นั่งย่อเอาไว้ คนนี้จะไม่เจ็บก็ต่อเมื่อพวกพวกนายไม่ได้ยิน เอาล่ะ ฉันจะวางเก้าอี้ให้ตัวหนึ่งนายรีบขึ้นมา หันหน้าออกไปซะ อย่าใกล้หลุมนี้อีกเด็ดขาด เข้าใจไหม เอาเก้าอี้ส่งเก้าอี้คืนฉันมา
เออและมีคนตกหลุมอีกแล้วเหรอ คุณครูครับอ่า my teacher ว่า
ตัวไหน
นั่นน่ะ
อ้าวครูไปไม่มาช่วยหนูก่อนเหรอคะทั้งที่ทั้งที่เห็นหนูก่อนแท้
มัน ถ้า ถ้าเขาย่อมันก็ไม่เจ็บหรอก
นายอยู่ตู้ไหน เข้าตู้ของนายไป
เออดูเอ่อ
เฮ้ยฉันโดนแย่งตู้อ่ะนายแย่งตู้ช้าเหรอ
อาจารย์ อาจารย์ครับผมเห็นคนสลบอยู่บนนั้น
สีสีม่วง
คนไหน
ด้านด้านบนแทงนี้เลยครับ
ฉันแป๊บ ตื่นจริงๆเอาล่ะตื่นแล้วก็โดดลงไป ฉันยอมรับว่าไม่ตายแน่นอน มั้ง ฉันหวังว่าการฟื้นฟูครั้งนี้
ไม่เข้าแทงอีกไหม
นายจะปลอดภัย
นี่ไงนายเข้าไปแล้วพยายามเลี้ยวซ้ายนะจะได้ไม่ตกหลุมอ่ะเข้าใจฉันหรือเปล่า
รับทราบครับ
ไปเลี้ยวซ้ายนั่นแหละเก่งมาก Good boy
พูดบ่อยชิบหาย
ขึ้นมา
เข้าได้หรือเปล่าเข้าไปอยู่ในประตูก่อนอันดับแรกเก่งมากเข้าไปแล้วพยายามเลี้ยวซ้ายอย่าให้ตกหลุมหนึ่งสองสาม
เข้าไปแล้วหุบปากกันด้วย มีใครยังตกหลุมอีกไหม ย่อเอาไว้
ไม่มีตู้อ่ะโดนแย่งไปแล้ว
มีตู้เหลือตั้งเยอะแยะ
ป้าไหนเพิ่งโดนแย่งไปเมื่อกี้
ขึ้นฉันมา ลง ยืนตรงกลาง
มาทางนี้มันยังเหลือตู้อยู่
กดย่อไว้ ขึ้นมาไอ้หนู กดขึ้นฉันมา อย่างโง่ให้มาก หวังว่าจะไม่มีใครตกหลุมอีกแล้วใช่ไหม
ผมเองช่วยด้วย
ทำไมโง่อย่างนี้หน้าตาดูฉลาด
ขอบคุณครับคุณแจ็ค
ขึ้นมาขึ้นมา
ตรงไหนอะ
ลงไป
นะคะ
กระโดดลงไปเลย
หน้าตาก็ดูฉลาด ทำไมถึงโง่ตกลงไป
เอออ้าว
ใครที่หาตู้ไม่เจอเต็มแล้วก็ไปรวมกันที่ตรงกลางที่เดิมถ้ามันยังไม่เต็มก็เข้าไปซะ
ครับ
อย่า อย่าว่ายแพลตินัมเล่น ไม่งั้นพวกนายจะตายกันได้ แพลตินัมส่วนที่ล่างที่ลึกที่สุดจะหายใจได้ แต่ส่วนที่บนๆพวกนายจะหายใจไม่ออก เข้าใจใช่ไหม
ทราบแล้วล่ะ
มีตู้นี้เหลือตู้หนึ่งเดินกลับมา
เฮ้ย
เข้าไป
สวัสดีนะครับ
มีใครไม่มีตู้อีกหรือเปล่า
ผมน่ะ
นี่ไง
มีคนเดียวใช่ไหม
ครับ
แนะนำให้ยืนอยู่ตรงกลางตู้ งั้นตามฉันมา ถ้ามีแค่คนเดียว คุณแจ็ค
อ่าเหมือนจะมีคนเหมือนจะมีคนหนึ่งอะค่ะแต่ว่าดิฉันไม่รู้ว่าเด็กหายไป
แนะนำ
เอางี้
ไหนแล้ว
คุณป่ายฝากดูคนนี้ก่อน
แนะนำให้ถอยไปอีก
อยู่กับคุณป่ายไปก่อน เดี๋ยวมาแป๊บนึง คุณแจ็คมานี่หน่อย ฉันจะสอนวิธีการส่ง
นายน่ะโกลเด้น ถอยไปอีกสักหน่อยจนใกล้กับหลุมตรงนั้น แต่อย่าไปโดนมัน
อุ้ยโอเคครับ
แจ็คตกลงไปตรงนี้ แล้วเดินมาตรงนี้ สักครู่นะคุณแจ็คเอาคุณแจ็คตรงนี้ตรงนี้ แล้วคุณแจ็ครอผมส่งสัญญาณค่อยกดปุ่มโอเคไหม จะมีปุ่มอยู่อย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวผมจะ
ไม่ได้ยินคนโดนหลุมดูด
ส่งสัญญาณ
แป๊บหนึ่งนะ โอเคเด็กๆ ได้ยินเสียงฉันประกาศอยู่หรือเปล่า โอ้ <laughs> ลืมไปนายตอบไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าได้ยิน หลังจากนี้จะเป็นกระบวนการการฟื้นฟูร่างกายของพวกนาย นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ไม่ต้องสงสัยอะไรมาก มันจะทำให้พวกนายแข็งแกร่งขึ้น และหายเหนื่อยอย่างปลิดทิ้ง
แข็งแกร่ง
<laughs>
ตามขึ้นมา
ศูนย์ห้าห้ามานี่เดินเดินตามคุณเล็กขึ้นบันไดไป
ขอให้โชคดี
อืม
ฮัลโหลประกาศระหว่างนี้พวกนายคงจะได้รับยาที่ฉันส่งมอบให้ หรือเปล่า ก็คงจะใช่ เพราะถ้าไม่ใช่มันก็คงมีอะไรผิดพลาด
ยา
ถ้าได้แล้วก็ดื่มมันซะ
อืม อ่า
งั้นก็ หลังจากพวกเธอได้ฤทธิ์ยาแล้ว พวกเธอจะเริ่มง่วง งั้นก็ ราตรีสวัสดิ์นะ
อืม เนอะเนอะ เอย อะไรเนี่ย อืม ง่วงชะมัด อ่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ขึ้นใจชิบหายเลย
หวังว่านี่มันจะผ่านไปด้วยดีนะศูนย์หนึ่ง
จริง จบแล้ว จบแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Project HOLLOW อี พี ที่ สองจุดห้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้เราก็มาอยู่ที่ จุดสุดท้ายก็คือ ตรง อ่ะที่ฟื้นฟูร่างกายเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะได้ พบเจออะไร <laughs> ก็เจอกันนะคะ